สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาสอนการเล่น Nakroth นะครับ ใน patch สิบเก้า นะครับ ซีซั่นสิบเก้า เนาะ กับ Nakroth นะครับ ก็เป็นตัว main ของผมอีกตัวนึงนะ เล่นบ่อยมากครับตัวนี้ เล่นตั้งแต่ซีซั่นแรกๆเลย ที่มี Nakroth เข้ามา ก็เราเริ่มเราเริ่มเลนนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไปจบ blue ไป gank เอามังกรกับเพื่อน เกมนี้ก็ไม่ตึงมากนะครับ เกมนี้ แล้วก็ Nakroth เนี่ย เดี๋ยวผมจะบอกดูไอเทมและพลังแฝงอีกทีตอนท้ายคลิปนะครับ ก็ตีไปเลยครับ ตีฟาร์มไปก่อนช่วงแรก Nakroth ต้องรวยนะครับ รวยถึงจะสู้ใครได้ ถึงจะไปฟันจะเข้าหายได้ต้องรวยเท่านั้น เล่น Nakroth First Blood แล้วนะครับ อ๋อใช่ใช่แล้วก็ถ้าเล่น Nakroth เนี่ยที่ฟาร์มง่ายๆก็คือตอนนาทีที่ ยี่สิบเจ็ด จะยี่สิบแปด เนี่ย เรากด skill สองไว้นะ เพื่อทำให้มา skill สองเนี่ยรี cooldown ได้ไวครับ เราได้ฟาร์มไวๆ Nakroth ฟาร์มไวขึ้นประมาณ สามถึงสองถึงสามวิได้เลย จริงๆ Nakroth ก็เป็นตัวที่ฮิตตั้งแต่ซีซั่นแรกๆนะ จนตอนนี้ก็ยังฮิตอยู่ฮะ แต่แบบอาจจะเล่นยากกว่าเมื่อก่อนนิดนึง อ่ะ ชนนี้ตายนะครับ เพราะว่าผมเข้าลึกไปหน่อยแล้วก็โดน ทั้งวิลล่าทั้งฮายาเตะนะครับ ต้นเกมเราโดนหนักนะเกมเนี้ย หนักเพราะหนักอยู่เหมือนกันนะต้นเกม แล้วก็ขออภัยในความภาพแตกนะครับ พอดีอาจจากไลฟ์สดนะครับ จาก live stream นะครับ ก็สามารถมาชม live stream ผมได้นะครับ ที่ stream ชื่อว่าบูมจะเล่น Nakroth นะครับ ใน Facebook หาได้เลยครับ stream ทุกวันครับ สอง สามทุ่มก็ stream นะครับ สามทุ่มถึงประมาณห้าทุ่มครับ อันนี้ก็ไม่คุ้มนะ เราเสียเวลาฟาร์มเอาเลย ผมไม่มีไอ้ฟอสไปด้วยสิ เลยไม่น่าเข้า แล้วก็ไปตีมังกรเล็กเอาเงินแทนนะครับ มังกรเล็กก็มีก็ได้เงินเยอะนะ แล้วก็ฟาร์มอะฟาร์มป่าไปก่อนช่วงนี้ เราต้องรวยฮะ Nakroth ต้องมีตังค์ถึงเล่นกับคนอื่นได้ คลิปเลคลิปเวนก็คลิปคลิปเลนก็เอาให้หมดนะครับ แบ่งให้เพื่อนบ้างแต่แบบเราต้องรวยก่อนครับเราต้องรวยก่อนถึงจะแบ่งคนอื่นได้ skin นี้ Nakroth เขาก็เปลี่ยนรูปแบบของ buff ฟ้า buff แดงด้วยนะ สวยมากๆเลย ก็แล้วก็ไปบนกันนะฮะ skill ulti ของ Nakroth จะเป็นการล้างซีซีนะ พอเราใช้เนี่ยเราจะไม่โดนสถานะไอเลย แต่ก็โดน damage อยู่ดี มันมีทั้งข้อดีและก็ไม่ดีเนาะ ช่วงรับมังกรรัดคองเนี่ย เราสามารถเข้าอนาคตไปลัดได้เลย แต่ต้องแม่น skill กับ punish นะ ช็อตนี้ไอ เอนดอร์ไม่น่ามานะ ถ้าไม่มาก็อาจจะรอดแล้ว เลือดนางเหลือน้อยพอดี แล้วก็นะครับผมใช้เป็น rune ดูดเลือดนะ เห็นไหมตี creep แป๊บเดียวเลือดก็เต็มละ นี่ดีห้าสิบห้าสิบร้อยห้าสิบห้าสิบห้าสิบร้อย นาคอสตัวที่เวทป่าดีนะ ถ้าสมมติเราเวทได้ก็เวทแล้วครับ ตัดปลายฝั่งทำให้อีกฝั่งเล่นยากขึ้น เราก็รวยง่ายขึ้นด้วย รวยไวขึ้น เอนดอร์เป็นตัวที่ต้องใช้ buff ฟ้าเยอะฮะ ถ้าเกิดเราตัดได้ก็ตัดเลยฮะ ส่วนนาคอสก็เป็นตัวที่ใช้ buff ฟ้า บ่อยพอสมควรนะ ใช้เยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องวิบวับเนาะ ถ้าถึงท่าสองเนี่ย มันเปลือง mana มากๆ ตัดแดงตัดได้นะครับ แต่ตัดแบบ buff ฟ้านี่ยากเลย ส่วนแต่ buff ฟ้านี่ลำบาก ภาพแตกอยู่กันเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะฮะ พอดี อาจจากไลฟ์สดเมื่อคืนอะ ผมน่าจะลืมตั้งค่าละไอ ความชัดแน่เลย พอดีเพิ่ง stream ได้สองวันเองฮะ ก็ไปดูกันได้นะครับ ที่เพจ เอ่อบูมจะเล่นนาคอสนะครับ stream ทุกวันฮะสามทุ่มครับ นาคอสเป็นตัวที่ถ้าเกิดเราหาเงินได้แล้วก็รีบหานะฮะ เพราะอย่างที่บอกว่ามันต้องรวยอะ คือ creep ป่าแล้วก็ creep เลนแล้วก็รีบตีรีบรีบรวยฮะ ถ้าเราช้าเนี่ย ถ้าตังเท่ากันนะนาคอสจะสู้ฝั่งยากฮะ เพราะแบบตัวบางๆอย่าง ตัวบางๆบางจริงอะ เอนดอร์ มันบางแต่เราก็สู้ยากนะ ถ้าเกิดของมันเท่ากันอะ ของเท่ากันตังเท่ากันอะ เงินเราต้องฉีกอะถ้ายิ่งฉีกเท่าไหร่เราก็ยิ่ง ยิ่งฆ่าได้เยอะฮะ แม้ตังเราเนี่ยฉีกกว่าตัวยีน่าแล้วก็ใช้ ulti แล้วก็ burst ได้ burst ได้ แล้วก็มี เวเลสช่วยด้วย เนี่ยผมรอแล้วเพราะเห็นผีเสื้อหมูว่าเดี๋ยวมันต้องกลับมา ว่าอันนี้แรกคู่นะ skin ที่สวยนะฮะ สวยเลย ทั้งขี่มอไซค์ทั้งเปลี่ยน buff ฟ้า buff แดง แล้วเขามีสองสายนะ มีตายแรกคือสายแรกคือตายเกิดเนาะ อีกสายหนึ่งคือเดวิลเอลคินเดี๋ยวผมจะอธิบายทีตอน หน้าพลังแฝงนะ แยกดันได้ก็แยกดันนะนาคอนเนี่ยโอ้ภาพแตกเลย ขออภัยจริงนะครับภาพแตก ลืมปรับความชัดนะเมื่อคืน ขณะที่แยกดันได้เราก็แยกดันนะฮะ เราไม่ต้องไปบวกตลอดเวลา อย่างเลนล่างใช่ปะอีกฝั่งไม่อยู่เงี้ยผมก็ไป ดันเวฟเลย ดันป้อมด้วย ถ้าเขาเป็นตัวที่ว่องไวฮะ เราเลย แยกดันได้ ตานี้อีกฝั่งก็เล่นใช้ได้นะ อีเลนดอร์ ผิวเลย เนี่ยอย่างเลนกลางเนี่ยก็ได้ เข้าตัวที่ตีป้อมไวฮะ แรงด้วย เลยเหมาะเป็นตัวที่แยกดันได้ดี นี่ผมเกือบตายนะ โชคดีที่รอดมาได้ งงกันว่ารอดมาได้ไง พอตลอดใช่ไหม แล้วก็เอามือค้างไว้ skill skill หนึ่ง skill สองนะฮะ ผมก็เอาค้างไว้เลย เฮ้ยโดนหายหลังปุ๊บผมก็ blink ออก blink ออกมาเลย เนี่ยเกมมันเริ่มกลับมาแล้ว แล้วแยกดันอะอีกฝั่งเดี๋ยวตามไม่ทัน ตัวฝั่งก็มันแยกดันได้ก็ไม่ดีเท่าไหร่ฮะ มันก็แยกดันดีนะ ยีน่าอย่างเงี้ย แต่เขาอาจจะช้านิดนึง ขี่สองพันครับ ถ้าสอนเขาอัพอัพนำนะเพราะว่ามันตีแรง แล้วก็ cooldown cooldown น้อยด้วย สามวิ สามวิสองวิ คุณเลยอัพนำเพราะว่ามันตีแรงด้วยฮะแล้วก็ตีวงกว้างด้วยเนาะ เนี่ยอย่าเตะก็โดนล้วนนะเพราะว่าผมยก skill หนึ่งนะ ให้มันลอยแล้วทันล่าก็ใช้ท่ากระโดดไปปั่นใช่ปะ มันเลยเสียจังหวะ เห็นไหมมันกันซีซีใช่ปะไอตัว อารัมเลยแบบไม่ได้จับเรา
Say one, two, I can bring you to the
จะมีช็อตหนึ่งที่ผมตาย ตายโง่ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งใจที่จะไปตายจริง เนี่ยช็อตต่อไปฮะเป็นช็อตที่ไม่ควรทำตามนะ นี่นี่นี่ คือเอ็นดอร์เอา buff ใช่ป่ะคือเอาไม่ได้แล้วอะ เราก็ควรถอยฮะ ถอยไปเลย อ่ะผมเกิดมาแล้วฮะผมก็ไปฟาร์มต่อนะไปเห็นเอ็นดอร์ข้างล่างปะ ผมคิดว่ามันจะตายเว้ยไม่ตาย ผมว่ามันเห็นผีเสื้อใช่ปะผมก็เลยแบบไปรอเลยรอดัก แล้วผมก็ไม่ไหวไงผมก็เลยแบบไปตี creep แล้วกลับบ้านเลย ไปห้ามไม่ได้เรื่องแค่เนี้ยตายแน่ๆโดน creep ตีสี่ทีน่าตายละ
Swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can fly to
ขอไปในความภาพแตกจริงๆนะครับ
You are,
มันแตกจริงๆอะเนาะ
are.
นี่ฮะช็อตนี้ก็ได้เอาของสักทีนะ
Swimming, swimming like a bird. Dreaming, dreaming, I can fly to anywhere.
buff ฟ้าเป็น buff ที่ขำได้สำหรับนาคอนจริงนะ นี่ช็อตนี้ฮะสวยมากลาวิว นี่ฮะแล้วก็จบ แล้วก็จะเป็น ตัวของเวเลสใช่ไหมค่อยปั่นเมื่อกี้ สวยนะสวยสวย ผมก็ไปดัน creep บนนะเพราะว่า creep มาแล้ว ดัน creep กลางเดียวผมว่าเสียเวลา ดัน creep บนมาด้วยดีกว่า ได้สองบาแลกเลย จะได้คุ้มๆ ก็จบเกมเลยนะฮะ เพราะว่าเราคลิปเข้าบ้านแล้วก็ ขอบคุณสำหรับติดตามนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราพาไปดูไอเทมพลังแฝงและ rune เหล็กหลังเกมหลังเกมจบนะครับ และ เอ็ม วี พี ครับ ขอบคุณครับ rune ของนาคอสนะครับ ผมก็ใช้เป็นนี่ครับ เลดนะครับห้าเม็ดครับ แล้วก็ อเวครับห้าเม็ดนะครับ อย่างละครึ่งเลย ส่วนสีม่วงผมใช้เป็นนี่ครับ สปิริตสามเม็ดครับ แล้วก็แอซิลิเวอร์นะครับเจ็ดเม็ดครับ เพื่อที่จะให้ดูดเลือดเนี่ยเยอะๆ แบบตีดูดตีดูดตีดูดไปเลย ส่วนสีเขียวเนี่ยผมใช้เป็นนี่ครับ Dragon Claw นะครับทำให้เจาะเกราะปกติของสายป่านะครับ เรามาดูค่าสถานะนะครับ ก็จะเป็นโจมตีเก้านะครับ อัตราที่เคาะสิบครับ เจาะเกราะหกสิบสี่ดูดเลือดสิบเอ็ดครับ แล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่สาม ความเร็วโจมตีก็สิบเอ็ดนะครับ ก็จะสมดุลเนาะ เราไปดูกันที่พลังแฝงครับ พลังแฝงของนาคอสผมใช้เป็นนี่นะครับ Shadow Blade ครับ การเคลื่อนที่การเคลื่อนที่แต่ละครั้งของนาคอสครับ มันจะทำให้นาคอสเนี่ยโจมตีแรงขึ้นครับ ส่วนอันนี้ก็เป็นนี่ครับ แต่ดีคลอเขาจะเป็นเพิ่ม damage ครับ ก็ง่ายๆเลย ตีแรงขึ้น อ่า ส่วนนี้นะครับ สุดท้ายเราก็ใช้เป็น Devil Awakening ครับทำให้นาคอสเนี่ยเข้าและออกง่ายนะครับ แบบใช้ ulti แล้วก็ออกมาหนึ่ง สองฟุบฟับฟุบฟับได้นะครับ ส่วน อันนี้ผมจะเป็น Arctic Orb นะ ส่วนอันนี้ผมจะเป็นครับ Gunslinger ครับทำให้เราฆ่าศัตรูได้ตัวหนึ่งใช่ปะพอฆ่าศัตรูอีกตัวหนึ่งอะทำให้เราโจมตีแรงขึ้นครับ ก็เนาะได้สุดหกครั้งไอเทมของนาคอสนะ ส่วนตัวเนี่ยใช้เป็นนี่ครับดาบฟ้าครับจะเป็น ไอเป็นนี่ครับดาบฟ้าครับโซลิเวอร์ครับเพิ่มพลังโจมตีเจ็ดสิบนะครับ แล้วก็เอาง่ายคือตีแรง burst แรงง่ายๆเลย ก็สำหรับรองเท้าผมใช้เป็นนี่ครับ รองเท้าต้านรีซีนะ ส่วนชิ้นที่สามผมใช้เป็นนี่ครับ Broken Spear นะครับ ส่วนอันนี้ผมใช้เป็น Oni Arm ครับ อันที่สี่เนาะ Oni Arm เนี่ย Broken Spear รองเท้าแล้วก็ดาบฟาร์มเนี่ยเป็น core item หลักของนาคอสนะขาดไม่ได้เลยห้าเนี่ยชิ้นที่สี่ก็จะเป็น Oni Arm นะที่บอกชิ้นที่ห้าเนี่ยเราเปลี่ยนได้นะ มันต้องตามเกมนะเราจะเป็นเป็นทั้งดาบคิก็ได้แบบอยากเอาคิก็ดาบคิก็ได้ อยากต้านเวทก็นี่ครับแบบเวทเยอะก็นี่เลย เพนเจอคีร่าเนี่ยก็ใช้นี่ฮะเป็นออฟทอยนะ ต้านได้ หรือว่าเจอคีนะแบบไวโอเลตอีรันดอร์ไอวิปเนี่ยหรือว่าไฮยาเตะก็เปลี่ยนเป็นเนี่ยแมวเพนนะครับ เกาะสะท้อนนะเฟทูดนะจุดท้ายก็จะเป็นเกาะเกิดครับในเกมก็เปลี่ยนเป็นนี่ได้เคียวเนาะแล้วมันก็มาเอาฟอสแทนหลักก็เซตไว้ก็คือตายเกิดนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วยครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย